สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Bearzeed นะครับจานเด็ดจานเดียววันนี้มากับเมนูหมูทอดคลุกฝุ่นครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นสะโพกหมูครับเอามาหั่นให้เป็นชิ้นแล้วก็แล่ให้เป็นชิ้นบางๆลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อสะดวกต่อการทอดแล้วก็การกินด้วยครับจากนั้นเราก็นำมาหั่นให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันใหญ่ไปเนี่ยเราสามารถหั่นให้เป็นเส้นเล็กลงมากว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ หมูที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับประมาณเจ็ดขีดหรือเจ็ดร้อยกรัมได้นะครับ นี่เราก็หั่นไปเรื่อยๆเลยวันนี้เราจะทอดกินประมาณสามคนนะครับเพื่อนๆ เราจะมาทำเป็นกับแกล้มในวันนี้นะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆที่ทุกคนเนี่ยชอบกินนะครับเมนูหมูทอดเนี่ยจะขาดเวลาตั้งวงกับแกล้มไม่ได้เลย จากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะหมักนะครับใส่ซอสปรุงรสลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ เดี๋ยวส่วนผสมผมจะเขียนไว้คร่าวๆใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชครับ และน้ำตาลทราย จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าขยำขยำให้เข้ากัน ต่อไปเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ใส่ไปพร้อมกันจริงๆแล้วไม่มีอะไรครับผมแค่ลืมเฉยๆครับ อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะครับใครชอบความแซ่บเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เยอะๆจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ และแป้งทอดกรอบครับ นี่ทำการผสมคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปใส่ภาชนะแช่เย็นไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าเนื้อหมูครับ และเดี๋ยวเมื่อครบเวลาแล้วเราจะมาตั้งกระทะทอดกันตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนนะครับจากนั้นหรี่เหลือไฟกลางและนำหมูเนี่ยลงไปทอดในน้ำมันได้เลยนะครับ ใส่ไปพอประมาณพอนะครับให้น้ำมันเนี่ยท่วมหมูนะครับใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับเพื่อให้หมูเนี่ยค่อยๆสุกนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยข้างนอกจะไหม้แล้วข้างในจะไม่สุกนะครับ และจะทำให้ข้าวคั่วเนี่ยไหม้ด้วย ทำการเกลี่ยๆคนๆไปนะครับเพื่อให้ความสุกเนี่ยเสมอกันนะ นี่ตอนนี้หมูของเราก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับดูจากสีเนี่ย อันนี้ใช้ได้เรียบร้อยนะครับใช้เวลาทอดประมาณสักสิบนาทีได้นะครับเพื่อนๆเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลย และเดี๋ยวผมจะทำการทอดหมูชุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดประมาณสองรอบนะครับ หมูเจ็ดร้อยกรัมเนี่ย เราก็ทำการทอดไปเหมือนเดิมเลย อันนี้หมูชุดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเมนูกับแกล้มสุดยอดที่อร่อยมากๆเลย กับเมนูหมูทอดคลุกฝุ่นนะครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย หรือถ้าเพื่อนๆเคยกินเมนูนี้แล้วเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าชอบไหม และยังไง Bearzeed ก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Bearzeed ต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปของ Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในจานเดียวจานเด็ดคลิปหน้านะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนออีกแน่นอนครับ